เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเงินเดือนแต่ละเดือนถึงไม่เคยเหลือเก็บ วันนี้ค่ะออกแบบการเงินมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกับเงินเดือน 1 เดือนบริหารอย่างไรไปติดตามกันค่ะข้อที่ 1 ค่ะ ควรจดบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ เพราะการจดรายรับรายจ่ายจะทำให้เราทราบนะคะว่ารายจ่ายแต่ละเดือนของเราเนี่ยใช้จ่ายหมดไปกับอะไรและเราจะสามารถวางแผนเก็บออมได้ค่ะ ข้อที่2นะคะชำระภาระหนี้สินที่มีค่ะ โดยเพื่อนๆอาจจะเลือกชำระหนี้สินที่มีการเก็บอัตราดอกเบี้ยที่สูงก่อนค่ะ ข้อที่3นะคะออมก่อนค่อยใช้จ่ายค่ะ เพราะคำกล่าวที่บอกว่าเหลือเงินเท่าไหร่แล้วค่อยเก็บออมเนี่ยไม่เคยทำได้จริงค่ะ โดยเพื่อนๆอาจจะเก็บออมอย่างน้อย 10% ของรายได้นะคะ ซึ่งเงินเก็บออมตรงนี้เราสามารถแบ่งไปใช้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินหรือเก็บออมเพื่อการลงทุนได้ค่ะข้อที่4นะคะควรประมาณการค่าใช้จ่ายคงที่และค่าใช้จ่ายเพื่อการลงทุนค่ะ ค่าใช้จ่ายคงที่ตรงนี้นะคะก็เช่นนะคะค่าอาหารค่าเดินทางนะคะค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ค่าใช้จ่ายเพื่อการลงทุนนะคะเพื่อนๆก็สามารถกำหนดไปได้เลยค่ะว่าจะลงทุนต่อเดือนเดือนเท่าไหร่หรือต่อปีปีละเท่าไหร่ค่ะข้อที่5นะคะให้รางวัลกับตัวเองค่ะเพื่อนๆอาจจะกำหนดไปเลยก็ได้ค่ะว่าเงินเดือน1เดือนเนี่ยให้โควต้าในการช้อปปิ้งหรือปาร์ตี้สังสรรค์กับตัวเองเดือนละเท่าไหร่นะคะและบางคนก็อาจจะแบ่งปันให้กับผู้อื่นด้วยการทำบุญค่ะอย่าลืมนะคะไปบริหารจัดการเงินเดือนของเพื่อนๆกันแล้วกลับพบกันใหม่กับออกแบบการเงินในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ